นราธิวาสจัดเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ใต้สุดของประเทศไทย โดยตั้งอยู่บนส่วนปลายแหลมของมลายู ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน และปกคลุมด้วยป่าไม้มากกว่า 2 ใน 3 ของพื้นที่ทั้งหมด จังหวัดนราธิวาสมีเพียงสองฤดูกาล คือ ฤดูร้อนและฤดูฝน จังหวัดนราธิวาสมีทั้งหมด 13 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอตากใบ อำเภอบาเจาะ อำเภอยี่งอ อำเภอระแงะ
อำเภอรือเสาะ
อำเภอศรีสาคร อำเภอแว้ง อำเภอสุคิริน อำเภอสุไหงโก-ลก อำเภอสุไหงปาดี อำเภอจะแนะ และอำเภอเจาะไอร้อง
อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี หรือเทือกเขาบูโด และเทือกเขาสุไหงปาดี ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ 3 จังหวัดด้วยกัน คือ จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยมีเนื้อที่รวมกันถึง 213,125 ไร่ เป็นที่อยู่ของสัตว์สำคัญน้อยใหญ่ อย่างเช่น นกเงือก ที่พบมากถึง 6 ชนิด จาก 13 ชนิด ที่พบเห็นได้ในประเทศไทย รวมไปถึงพันธุ์ไม้หายากอย่างปาล์มบางสูน และใบไม้สีทอง ใบไม้สีทองหรือย่านดาโอ๊ะ จากบทสัมภาษณ์คุณอำนวย แดงนำ พบเจอที่แรกที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติหนึ่งเดียวในโลก ลักษณะของใบไม้สีทอง หรือย่านดาโอ๊ะ เป็นไม้เถาที่แข็งแรง สามารถเลื้อยปกคลุมต้นไม้ในป่าธรรมชาติที่ชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ ใบไม้สีทองหรือย่านดาโอ๊ะ มีใบสีเขียว และมีการแตกยอดออกมาต่างหากแล้วค่อยๆ เปลี่ยนสี มีทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีชมพู สีทอง และสีเงิน นิยมนำมาทำเป็นงานหัตถศิลป์สินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเชื่อกันว่าใบไม้สีทอง หรือย่านดาโอ๊ะ เป็นใบไม้ที่มีความเป็นสิริมงคล เพราะเป็นใบไม้ที่ได้รับการพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9
จากข้อมูลข้างต้น คณะผู้สร้างสรรค์จึงมีความสนใจที่จะสร้างสรรค์การแสดงที่สื่อให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะตัวของใบไม้สีทอง ที่พบเห็นได้ในอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส โดยนำเสนอถึงเอกลักษณ์ของใบไม้สีทอง ที่มีความหมายโดดเด่นเฉพาะตัว โดยการสร้างสรรค์นาฏศิลป์ในรูปแบบนาฏศิลป์พื้นบ้านภาคใต้ และการเคลื่อนไหวร่างกายตามแนวคิดนาฏศิลป์ร่วมสมัย โดยใช้ชื่อชุดการแสดงว่า ดาฮงมัด
จุดมุ่งหมายของการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อสร้างสรรค์การแสดงชุด ดาฮงมัด
ข้อตกลงเบื้องต้น คำว่า ใบไม้สีทอง ดาโอ๊ะ ดาฮงมัด ปูโจมะ ใบไม้เงิน ใบไม้ทอง ดาฮง เถาใบไม้สีทอง มีความหมายเหมือนกันว่า ใบไม้สีทอง เล่มสร้างสรรค์เล่มนี้ คณะผู้สร้างสรรค์ขอใช้คำว่า ใบไม้สีทอง
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้สร้างสรรค์การแสดงชุดดาฮงมัด เพื่อเป็นการสร้างสรรค์ส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ของชาวบ้าน ในอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสในรูปแบบการแสดง 2. ได้ผลงานการแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์ ที่สามารถประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว ที่ค้นพบใบไม้สีทองเป็นที่แรก อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้น
แนวคิดการสร้างสรรค์ผลงาน การสร้างสรรค์ผลงานชุดดาฮงมัด เป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัฏจักรการเจริญเติบโตของใบไม้สีทอง ตั้งแต่ที่เป็นเถาเลื้อยขึ้นเพื่อออกใบสีเขียว จนกระทั่งเปลี่ยนเป็นสีทอง และเป็นโชว์เกี่ยวกับการแตกกิ่งออกมาของใบไม้ ซึ่งมีการเปลี่ยนสีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ได้แก่ สีชมพู สีทอง และสีเงินตามฤดูกาล โดยมีการผสมผสานเกี่ยวกับรูปแบบแถว โดยยึดตามรูปลักษณะของเถา ลักษณะของรูปทรงของใบไม้สีทอง ซึ่งมีรูปทรงคล้ายรูปหัวใจ หรือนำรูปแบบการจัดวางใบไม้สีทอง ในรูปแบบของสินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาสที่มักนำใบไม้สีทองมาจัดวางจำหน่ายให้เป็นของที่ระลึก เพราะเชื่อกันว่าใบไม้สีทองเป็นใบไม้ที่มีความสิริมงคล จะมีการวางเรียงใบไม้สีทองในรูปแบบคละสีตามลักษณะของใบ หรือนำมาวางเรียงในรูปแบบของปีกผีเสื้อ ตามความเหมาะสมและความสวยงามของใบไม้สีทองนั่นเองค่ะ
การสร้างสรรค์ผลงานครั้งนี้ คณะผู้สร้างสรรค์ได้กำหนดแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานให้มีลักษณะเป็นการเล่าเรื่องราวที่นำเอารูปแบบของนาฏศิลป์พื้นบ้านและนาฏศิลป์ร่วมสมัยมาผสมผสานกัน โดยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของใบไม้สีทองที่พบเห็นได้ในอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และช่วยส่งเสริมให้เกิดแรงจูงใจในสินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาส ซึ่งคณะผู้สร้างสรรค์ได้กำหนดขั้นตอนในการแสดงโดยแบ่งออกเป็น 3 ช่วง 1. เถาพฤกษาแห่งผืนป่าบาโจ 2. ฤดูกาลแปรผัน อัศจรรย์ใบไม้เปลี่ยนสี 3. ใบไม้สีทอง เรืองรองสานคล้องหัตถศิลป์
รูปแบบการนำเสนอ การสร้างสรรค์การแสดงชุดดาฮงมัด การออกแบบนาฏศิลป์สร้างสรรค์ โดยนำเสนอในรูปแบบของนาฏศิลป์พื้นบ้าน และนาฏศิลป์ร่วมสมัยนำมาผสมผสานเข้าด้วยกัน ซึ่งคณะผู้สร้างสรรค์ได้สร้างสรรค์ผลงานภายใต้แนวคิด เอกลักษณ์ของใบไม้สีทอง ผลงานการแสดงสร้างสรรค์ชุดดาฮงมัด คณะผู้สร้างสรรค์คาดว่าใช้เวลาในการแสดงประมาณ 7 นาที ใช้ผู้แสดงหญิงจำนวน 12 คน โดยการแสดงได้แบ่งออกเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 เถาพฤกษาแห่งผืนป่าบาโจ คณะผู้สร้างสรรค์ต้องการสื่อให้เห็นถึงความงดงามตามธรรมชาติ และความร่มรื่นของผืนป่าบาโจ จังหวัดนราธิวาส ผ่านการเคลื่อนไหวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากไม้เถา ใบไม้สีทอง ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งนี้สอดคล้องกับข้อมูลเชิงธรรมชาติที่คณะผู้สร้างสรรค์ได้ศึกษา เพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางในการออกแบบการเคลื่อนไหว ช่วงที่ 2 ฤดูแปรผัน อัศจรรย์ใบไม้เปลี่ยนสี คณะผู้สร้างสรรค์ต้องการสื่อให้เห็นถึงการแตกกิ่ง และการเปลี่ยนสีของใบไม้สีทองตามช่วงฤดูกาล ตั้งแต่ใบสีชมพูในฤดูร้อน หรือช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม แล้วเปลี่ยนเป็นใบสีทองในฤดูฝน หรือช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน จากนั้นใบไม้จะเปลี่ยนสีเป็นสีเงินเป็นสีสุดท้าย ช่วงที่ 3 ใบไม้สีทอง เรืองรอง สานคล้องงานหัตถศิลป์ คณะผู้สร้างสรรค์ต้องการสื่อให้เห็นถึงความสวยงามตระการตาของใบไม้ทั้งสามสี ที่อยู่ในผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ สู่การนำมาจัดเรียงเป็นรูปลักษณ์ภายในกรอบภาพที่เสริมสร้างคุณค่าทางศิลปะ หรือการแปรสภาพใบไม้มาเป็นสินค้าโอท็อป ภายใต้ความเชื่อที่ว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ครอบครองนั่นเอง